เนี่ยเดี๋ยวมึงลงไปเลย
มึงก็ดูมึงก็ดูเอาแล้วกันว่าลิฟต์ตัวไหนขึ้นมามึงก็มึงก็ไป standby ที่ตัวนั้นดิ
ไหนป๋องเดินเข้าไปดิ ป๋องเข้าไป
ไอ้ นี่อย่าเพิ่งปิด
ป๋องเข้าไปดิ
ให้หัวให้หัวลงไปตรงเนี้ย
ไอคิวอย่าบังคิวเอา
ยู
ไอเคียนี่ควย
ประมาณนี้โอเคปะ
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ต้องอย่าติดกำแพงมากออกมา
ยู ยืนบนเก้าอี้ดีกว่า
ไม่รอตาย
ไหนยูปล่อยดิยูยูลองปล่อยดิ โอเคได้
ยูยืนบนเก้าอี้ดีกว่ายู
ฮะ
ยืนบนเก้าอี้ดีกว่า
อย่างนี้แหละเชื่อกู step เนี้ยเดี๋ยวจะ เนี่ยโอ้โห หลอนเนี่ย
เก้าอี้ดีกว่า
ไม่ขึ้นแล้ว
มันจะขึ้นมาได้ไงมันไอ้ป๋องยังลงมาไม่ถึงเลย
ปล่อยเอาเอาปล่อย
ไม่ต้อง มัน standby แค่ชั้นเก้าเลยลงไป standby ถ้าชั้นหกมันจะค้างไว้
ของลงไปทำไม กูไปรับเหรอ
อืม
แล้วรับ
มันมีกุญแจ
มึงหาที่แอบยัง
นี่ตรงนี้ตรงนี้มองเห็นแล้ว
เออมึงมาอยู่ข้างหลังกู มาอยู่ข้างหลังกู
เฮ้ยมีขึ้นแล้ว
โอ้จับขา
นะ
ไอ้คิวจับขา
อยู่หลังกูดิมึงกดอัดยังเนี่ย
เอาละ จับนะ
อยู่อยู่หลังกู
รอนะ สี่ ห้า
ขึ้นมาจริง
ดีนะ ดีนะเป็นกูนำมีหน้าเลยช้ากัน
กูมาก็สุดยอด
เฉยวะ
กูไม่ได้
ทำไมมันเฉยวะ
มันจับได้เพราะมึงอะเล่นลิ้นกันน่ะ มันมีหลอดคนเมาไม่ใช่คนโง่ไอ้เหี้ย
อ้าว แล้วมึงเข้ามาได้ไง เข้ามาได้ไงอ่ะ
กูอยู่ใต้ผ้าแล้วกูรอหน้าลิฟต์
แล้วมึงเข้าเข้ามาในบ้าน ตรงลิฟต์ได้ไง
ตรงประตู
อ๋อมึงหลอกแม่งเลย
เออ
โอ้โห
แล้วมึงจะเล่นลิฟต์กันทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ มันรอทำไมหน้าลิฟต์